หลวงพ่อโบเนี่ยความเป็นมาคือเป็นเป็นพระธุดงค์
เป็นพระธุดงค์
ครับโดยประวัติท่านนี่ก็อยู่ปัจจุบันก็มาเลเซียนะรัฐกลันตันแต่ทุกครั้งที่ว่าเด็กจะเล่นน้ำก็ดีคนเอาควายข้ามท่าน้ำก็ดีก็ต้องออกชื่อหลวงพ่อโบว่าเออไปเถอะไปเถอะข้ามไปนะโมตัสสะมึงข้ามไปข้ามไป
ครับผม ครับ ครับ เอาละ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่คือเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มสถานที่ที่ผมกำลังยืนอยู่ขณะนี้ท่านรู้ไหมเอ่ยว่าที่ไหน สถานที่แห่งนี้คือเส้นทางตัดใหม่ระหว่าง สิชลกับขนอมนะครับเขาเรียกว่าถนนตัดใหม่ถนนอนุรักษ์ธรรมชาติข้างซ้ายผมนี่คือมุ่งผมจะไปมุ่งหน้าไปจากสิชลจะไปขนอมนะครับข้างซ้ายผมนี่คือธรรมชาติข้างขวานี่คือทะเลถนนเส้นนี้ตัดเลียบไปกับภูเขากับทะเลดูธรรมชาตินะครับขวานี่ก็เป็นทะเลอากาศดีมากบรรยากาศดีมากสุดยอดมากๆแล้วที่นี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ คนขับทุกคนเวลามาปุ๊บ เขาจะขับช้านะครับไม่มีอันตราย นะครับก็มาเที่ยวกันให้ได้นะครับมาชมกันให้ได้บรรยากาศที่นี่ เห็นไหมครับบรรยากาศข้างหลังนี่ก็มีคนการจอดถ่ายรูปถ่ายอะไรคือรถน้อยมากเป็นถนนตัดใหม่นะครับเป็นถนนตัดใหม่ถนนเหมาะสำหรับที่จะมาเที่ยวที่จะมาสูดบรรยากาศแบบดีๆอากาศดีๆอย่างนี้นะครับถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า ถนนอนุรักษ์ธรรมชาติที่อำเภอขนอม ไปอำเภอสิชลนะครับหรือจากสิชลไปขนอมหรือจากขนอมไปสิชลก็ได้นะครับมามากันให้ได้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านไปกราบนมัสการหลวงพ่อโบนะครับที่อำเภอสิชลครับ เพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มวันนี้ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อโบในพระวิหารแล้วก็หลวงพ่อทวีนะครับทำไมผมถึงมาที่นี่นะครับเพราะที่นี่คืออำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าถ้าเกิด เรามานครศรีธรรมราชไม่ใช่วัดไข่อย่างเดียวไม่ว่าวัดเจดีย์อย่างเดียวนะครับเราต้องมาที่วัดนี้ด้วยวัดหินใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับวัดหินเป็นภาษาชาวบ้าน
ฮะ
ชื่อเต็มก็วัดศิลาชลเขต
วัดศิลาชนเขตอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับตรงอำเภอสิชลนะครับท่านจะ จากนครจะไปสุราษฎร์จะอยู่ขวามือถ้าเกิดจากสุราษฎร์จะไปนครจะอยู่ซ้ายมือต้องแวะเข้ามากราบให้ได้ครับมาขอพรเพราะว่าผมเห็นหลายๆท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับจากคนที่ยากจนรวยมหาศาลพระอาจารย์ครับผมกราบนมัสการเรียนถามว่าวัดหลวงพ่อโบนี่เป็นมาเป็นไปยังไงครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านทวีศักดิ์สุทิน เจ้าของปุ๋ยศักดิ์สยามนะครับท่านบอกว่าต้องมากราบให้ได้ นี่ผมก็ดันด้นมาจากไกลเหมือนกันนะครับมากราบเพื่อจะรู้ประวัติของวัดนี้ครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะฮะ
อ๋อเจริญ ครับ ครับก็ขอเจริญพรครับ วัดศิลาชนเขตชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดหิน
ครับ
บางท่านก็บอกว่าวัดหลวงพ่อโบ
ครับ
ด้วยเหตุว่าวัดนี้เป็นเป็นหลวงพ่อโบเป็นผู้ก่อตั้ง
อ๋อครับผม
ก็เรียกภาษาชาวบ้านว่าเป็นเจ้าวาดองค์ปฐม
องค์ปฐมคือองค์แรก
ครับองค์แรกของวัดครับแล้วก็
องค์แรกครับ
สร้างขึ้นก็ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
ครับปีนั้นเป็นปีได้รับอนุญาตสร้างวัดแต่ท่านก็มาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านี่ก็
ร้อยกว่าปีครับโดยหลวงพ่อโบเป็นเป็นเจ้าวาดรูปแรกสมัยนั้นก็มีหมื่นพรหมสุวรรณราชเป็นผู้ใหญ่บ้าน
หมื่นพรหมสุวรรณราชเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับเป็นเป็นเป็นและคณะแล้วก็ไปนิมนต์หลวงพ่อโบหลวงพ่อโบเนี่ยความเป็นมาคือเป็นพระที่ เป็นพระธุดงค์
เป็นพระธุดงค์
ครับโดยประวัติท่านนี่ก็อยู่ปัจจุบันก็มาเลเซียนะรัฐกลันตัน
ครับผม
ประเทศมาเลเซียครับครับ
ประวัติของท่าน คือท่านไม่ใช่คนไทยโดยกำเนิด
ไม่ไม่ไม่ใช่คนไทยครับท่านก็ตั้งแต่บวชแล้วก็ออกออกออกจากมาเลเซีย
ครับ
สมัยนั้นมันเป็นยังเป็นของไทยอยู่ใช่ไหมกลันตันนะครับรัฐกลันตันนะ
ของไทยอยู่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
เริ่มต้นก็คือสร้างวัดที่ฝั่งออกนะ
ฝั่งตะวันออก
ครับฝั่งออกตรงนั้น
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ครับจึงเป็น
อ๋อ
และก่อนก่อนที่จะมาสร้างฝั่งนี้ก็ มีมีหลายเหตุหลายปัจจัยแต่เรื่องที่เกี่ยวเนื่องที่โยมถามว่าทำไมจระเข้จะต้องมีทำไมจะต้อง
ครับผม อ่าใช่ใช่เพราะผมเห็นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปสู่ตรงนั้นแต่ว่า จึงเป็นที่มาว่าวัดศิลาชนเขตด้วยเหตุว่าหนึ่งบ้านหิน
ครับ
บ้านหินชื่อภาษาชาวบ้านคือบ้านหินชนก็คือสายน้ำปัจจุบันที่ยังมีอยู่สายน้ำคือคลองหิน
สายน้ำ คลองหินครับ
ภาษาชาวบ้าน
อ่า
กั้นเขตแดนระหว่างอำเภอสิชลและท่าศาลา
อ๋อคำว่าเขตก็คือนี่
เพราะฉะนั้น วัด หินฝั่งตะวันตกก็ติดสิชลฝั่งตะวันออกก็ติดท่าศาลา
ครับ อ๋อ
เลยเป็นที่มาของวัดศิลาชนเขต ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นที่มาของชื่อวัดศิลาชนเขตนะครับ
ครับ
เขตติดต่อระหว่างอำเภอท่าศาลากับอำเภอสิชลนะครับ ผมขออนุญาต ผมเคยได้ยินมาว่าหลวงพ่อโบนี่สามารถห้ามจระเข้หรืออะไรนะฮะปราบจระเข้ได้ใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนนี้เดินทางก็ต้องเดินทางด้วยทางเรือ
ครับ
ใช่ไหมครับจระเข้เยอะ ตอนเป็นได้ข่าวมาบอกว่า เด็กๆจะไปลงเล่นน้ำนี่หลวงพ่อโบต้องนั่งเฝ้าเพื่อจะให้จระเข้อย่าเข้ามาใกล้อันนี้
มันเป็นตำเป็นตำนานเรื่องจระเข้เนี่ย
ปาฏิหาริย์ ครับ
หลวงพ่อโบเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีฝูงควายฝูงวัวที่จะต้องกวาดต้อนจากฝั่งนี้ไปเลี้ยงแถวชายทะเลกลับไปกลับมา
ครับ อ๋อครับ
มันก็ดุร้ายจระเข้แต่ทุกครั้งที่ว่าเด็กจะเล่นน้ำก็ดีคนเอาควายข้ามท่าน้ำก็ดีก็ต้องออกชื่อหลวงพ่อบอกว่าเออไปเถอะไปเถอะข้ามไปนะโมตัสสะมึงข้ามไปข้ามไปจระเข้เขาบอกว่ามันอ้าอยู่ประมาณนั้นแล้วก็
ครับครับ ครับ อ๋อแล้ว อ๋อ <laughs> มันหุบไม่ลง
ฮุบไม่ลงไม่ฮุบไม่ลง
อ๋อ อ๋อ
มันก็หลายเรื่องนะเรื่องจระเข้เดี๋ยวก็มีเสียง
คือ คือคือใครจะข้ามจาก
ครับ
ตะวันออกมาตะวันตกหรือจะข้ามไปฝั่งตะวันออกอย่างนี้ต้องบอกบอกหลวงพ่อโบ
ครับ ต้องบอกหลวงพ่อก่อน
อ่าฮะอ่า
เด็กจะเล่นน้ำในคลองเล่นสบายเล่นได้กันสนุกสนานถ้าถ้าหลวงพ่ออยู่แต่ถ้าไม่อยู่คือไม่ได้
ครับ
ไม่มีใครกล้าลง
อ๋อ ไม่ไกลไม่ไม่มีใครกล้าลง
ไม่ใครกล้าครับ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ว่าหลวงพ่อโบบอกว่ามึงอย่าสนนักนะเดี๋ยวก็ หุบปากไม่ลงอ่ะ
อ๋อใช่
บางตัวใช่ไหมครับบางตัวใช่ไหมครับเมื่อกี้พอดีพี่ต่อยเขาให้ข้อมูลผมมา
ครับครับ หลวงพ่อโบในวิชาวิชาแกมากในเรื่องของอภินิหารในแกก็ศึกษานะถ้าเป็นพระเรา
ครับ
เราเทียบว่าอยู่ในขั้นได้อภิญญาได้ได้
อ่าครับครับครับ
สำเร็จฌานขั้นสูง
พระสมัยก่อนนะครับ
กำบังกายได้หายตัวได้อะไร
ครับครับ
ล่องหนอะไรมากครับคนสมัยก่อนนะ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมไปในวิหารเห็นป้ายท่านทวีศักดิ์สุทินและก็แล้วก็คุณโสภิตสุทิน ร่วมบริจาคห้าแสนบาท อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างวิหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเริ่มต้นแล้วก็เป็นเป็น ความคิดของตรงคุณทวีศักดิ์มานานแล้วว่า
ครับ
ว่าจะมา ร่วมสร้าง
ครับ
เพื่อประดิษฐานรูปเหมือนเพราะหลวงพ่อโบเพราะเมื่อก่อนมันมีอนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้แล้วก็มันสูงมาก
อ่า
สูงขึ้น
สูงกว่าหอระฆังอีกใช่ไหม
สูงกว่าหอระฆังกว่าจะขึ้นวันพระวันอะไรโยมมาก็ขึ้นไม่ไหว
<laughs> ครับ อ่าฮะครับ
ท่านก็มานั่งคุยผมก็ปรารภไปเรื่อยแล้วอยากจะสร้างวิหารหลวงพ่อโบบอกว่าเออเดี๋ยว
อ่า
ปีนั้นถ้าจำไม่ผิดปีสี่หกนะสองห้าสี่หก
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกก็สิบ
ก็ ยี่เกือบยี่สิบปีแล้วยี่สิบปีที่แล้วมาเริ่มสร้างกันครับ
ยี่สิบปียี่สิบปีไปแล้วครับครับผม ฮะฮะ
แล้วก็มากราบไหว้หลังจากนั้นก็ มาช่วยงานกฐินมาช่วยงานผ้าป่าก็เป็นปกติโดยเฉพาะทุนการศึกษาโรงเรียนสถานศึกษาก็เพราะท่านเองก็เคยศึกษาที่นี่กังคทวีศิลป์แล้วครับ
เมื่อ อ๋อครับครับท่านก็จบท่านทวีศักดิ์ก็จบที่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ
ครับครับ ครับ หลวงพ่อทวี
หลวงพ่อทวีด้วยครับหลวงพ่อโบด้วยนะฮะ
ครับ แต่ว่าพอไปอยู่ในกรุงเทพคือพระทางใต้ก็รู้กันอยู่ว่าอยู่ที่ไหนสายไหนใช่ไหมโดยเฉพาะวัดศิลาชนเขตนี่ก็มีท่านเจ้าคุณ
ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ท่านเจ้าคุณศรีสุทัศน์ธรรมพรเก้า
อ๋อ
เก้าสิบแล้วนะจ๊ะนะเก้าสิบปีแล้วมั้ง
เก้าสิบแล้วครับ
ครับตอนนี้
ผมเคยกราบท่านที่บริษัทปุ๋ยศักดิ์สยาม่ครับเคยไปกราบท่าน
อาใช่ใช่ใช่เจอเจอเคยเจอผม
ครับ
ก็เคยไปครับตอนนี้ก็ท่านก็ดูแลอยู่
ครับ ครับผม
ครับ